ไอ้ไหนเอาไม่ไอ้ไอ้ไอ้
เอ้มาตัวเดียวเตาตั้มนะ มาเมื่อปลาพนัน
ห้ามเลยเอาไม่ให้ไหนวะติ
อ๋อเล่นกันเนอะ
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วก็เตทยอยกันมาเตทยอยกันมาเข้ามาหนังเก๋ๆกันได้กับเข้ามาหนังเก๋ๆกันเทยืนนังทานเนื่อยหนังแม่หนัง
เออ ก็ไม่เก็บเบียร์ไปหรอกเออ
หนังนะครับเออไม่เพื่อเขาไม่เก็บกาวอีตีลังครับเขาไม่เก็บตามลังแน่นอนนะครับเออ ร้อยนะวันนี้นะพอได้เลพอได้จุ่มนี่เราพอเรารำในปกก้นยุดตกกินแล้วมาคนเขาก็มากันหมากปืนคนเขามากันหมากปืน
อืม
เออข้องดีข้องเด็ดปีน
มัน
ร้อยปีนร้อยปีนอืมนี่หนังไงปักเนยปักโรนะ
เออ
ตั้งทีนี้ออกมาแล้วต่อเดียวทำไมได้ทำไมได้
เล่นนั่งลุง
เล่นนั่งเหรอนี่
เออ
เล่นนั่งเล่นนั่งเล่นนั่งอย่างไส้เลือดเออ แต่เล่นนั่งกันอย่างไส้เลือดเออ
อ๋อพอฉันเป็นนายนั่งทาลุงค่ะ
นี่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 พอเป็นนั่ง
เออฉันนี่เล่นหม้อลำก็ได้เถอะเดี๋ยว
หม้อลำนี่เคยหม้อลำ
แม่เป็นหม้อลำปอเป็นนั่งลุงก็ปั๊บปั๊บเต่งตึงได้ฉันเป็นดูรา
อ๋อนี่ แม่เอ้ยโลคลึงนะก็แล้วนะโลคลึง
ไม่ใจตำมาดอสระอานะ
นี่ไอ้ไม่ใช่ธรรมดาพ่อไม่ใช่ธรรมดาพ่อในเล่นนั่งไงแม่ก็เลยเล่นนั่งไงแม่ก็เลยต่อเดียวนูวัยรุ่นก็ปลอมนูอารุ่นน้อยต่อเดียวก็ปลอมอารุ่นน้อยเลย
อ๋อนะ เออ นี่แหละเศร้าหน่อยเนี่ยตาแก่งปอง
เกี่ยงปองกันกลัวนานแรงมึง เกี่ยงปองอันยับอีมูกดำมัน
เกี่ยงแก้วว่าลงไม่โรดแล้วเลยแม่ตัวเต่านิ้ว
เออ เอานี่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 ฐานผู้ชมพร้อมนู่ฐานผู้ชมพร้อมฐานนู่ฐานผู้ชมเขากับพร้อม
แต่ว่ากล้องนั่งวอระพอเตียนตรงปีเจ้าไม่เล่นนะ
นี่ก้องพอพอวรพจน์ไม่เล่น
ไม่เล่น
ไม่เล่นก้องพอวรพจน์
เอออยากอีไตอง
เล่นอยาก
อยาก
ให้นู้ให้นวลไม่ความว่าเล่นอยาก
อยาก
ถึงทางไอ้นี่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 
อะ มือไม่
นี่ตาไอ้นี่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 
มือไม่ตรง
แล้วมาถึงคุณนี่
อ๋อปัดนีป้อไม่ต้องปัดนีเซี่ยวเซี่ยวเซี่ยว
นี่
เซี่ยวเซี่ยว
นี่
เออ
รุ่นนี้
เซี่ยว
กองใจเหลาเลยถ้ารุ่นนี้
เออ ไม่ต้องข้องใจเอ๊ะ
อยาก ใจอะ
มันดุบดิบน้องน้องเบาเออ
นี่นี่
ร้อย เออไม่ตรงไปนางตั้ม
ก้องก้องใจก่อนกันนี่
ไปนาง
ฮะ ก้องใจมันเป็นเรื่องมั้งเลย
ไม่เออไม่ตรง
เล่นในพี่น้องก็กว้างเล่นในพี่น้องก็เล่นะเออไอ้ก็จุ่มไอ้ก็ไม่เป็นไรต่อเดียวราชาทรัพย์ไรต่อเดียวผมเพลย์เอง
โอเค
เออเพลย์เรียบร้อยหมด
อันนี้กล้องนั่งลอยมนนะคะ
ไอ้ มินนาน
เดี๋ยวไม่มิ่น
ไม่มินเปรตก็ลอยมนเนอะ
เนี่ยกลนโคนไม่
ไอรอนคนโกนแต่บ้านเกิดมันเกิดปัดลุง
เนี่ยกลนโคนต้องรู้จักน้องลอยมน
แล้วนี่แม่เขารู้จักไหมนี่เขามาแต่โคนมา
นี่คนจะไม่ไม่เป้แล้วก็ไม่รู้จัก
ดูตั้งปีปีเช้ารู้จักไหม
นั่ง
บานมุ่นมุ่นยังเลยไหม มุ่นยังมาแต่โคนแต่โคนมีมุ่นไหมไหมตา
มี มีเออ
มีนัวพอแกบอกมีอ๋อตึงนั่งลอยยันแกอยู่มุ่นเหรอ
เออ
อายแม่เอ้ยนึกว่าลอยมุ่นธรรมดาบ้านกาเหลวนั่งลอย
เออ
บ้านแกอยู่บนอายแม่นึกตกใจเรานึกว่าลอยบนนู่นล่ะเออเอาตาเอาตา
เดี๋ยว กล้องกล้องนั่งลอยมุนนั่นเจ้าเมืองหนังเมืองโคมาอยู่ในวัง
อืม เออ
ก็ไปป่าผาดป่า
ขอข่าวชูประพาสป่าเลย
เออก็เตียวในป่ากัน
นี่ไม่ต้องยกตองประโรงให้ไม่ต้อง
ไม่ตองหรอก
ไม่ต้องตั้งเมืองให้เลย
มัน
ข้าวชูประพาสป่าเลย มีความว่าอย่างไร
พระราชาจากพระกันดังริ่งแม่นาควันกิ่งชัย
ราชารับปิน
ฮะ
ราชารับมันมี จ้า
เออ
หรือว่ามีคำว่าลิงอะ ราชารับอันนั้น
เออเล่นหนังเมืองลาวแต่ยังหนังเมืองกัน
เออนางเมืองนางเมืองว่ามา
มาเล่ตาน้อง
เออ
วานหนังเมือง
กูไม่เจอกูว่านก้าวแขนี่
พอพระนางตามควันตำไร พอพระองค์ยังจังเพ
ยางต่างเป็น
อย่างเป็น
เออว่ามาว่ามาว่ามา
เจ้าเมืองลาเลย
กูเหนื่อยกับราชารับนี่จัง
นัว นัวลูกเจ้าเมืองมาแล้ว
เออ ฮัลโหลอีนางเมืองเลย
เออ
เออ
ลืมบทบอลกู
อืม อืม
พอพระองค์เอ็นเซนกายลงชัยเปล
อะไรเว้ยเปื่อนวาดใส่ตีได้ แสดงว่าลินดี
พอพระองค์เอ็นเซนกายลงชัยปลวกเอาไม้ปลวกมาทำบอลพอพระนางเออเรามานอนที่ตรงเร
ตึงปลานางวะ
ป้านางล่ะ
อืม
พอย่านอนเลยพี่นาตรงนั้นโอ้ โอ้ โอ้
กูไม่ข้าวเก๋นะ
หมดก๊อบนี่น้อง
ไม่บ้านะไม่เอานะ
หมดก๊อบ
หมดกบ
หมดก๊อบเออ
ใช่อะใช่อะ
ใช่
<laughs>
พอย่านอนเลยพระองค์นาตรงนั้นอุ้ยหมดกันตั้งเพ พอมานอนที่ตรงแร่ไม่หมดของ
อื
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ม เออ
จริงอิดจริงอิดแม่นะ
ซิ่งลาอุยซิ่งลาอุย
จริงหลายอิดจริงหลายอิดโหมา
เล่นกันในกลบเล่นกันในก้าวเล่นกันกับก้าวกับก้าวงาน
เออ รุง รุงติบมาตกปีอะหรอ
หืม
เออ ปันนี้นะ
ฮะ
จะเล่นกันสองคนนะ ผมกล่าวหน่อยว่า
เออ
อยู่เอ้อยู่เลยไม่ได้แล้ว ก็จองอีไทยแล้ว
<laughs> <laughs> ปรบมือให้นายพรานที่แล้วพี่น้องครับให้นายปักพ่อนก่อน
อ่ะปันนี้ติ้งติ้งกันไหมนะก่อนที่ว่าอีปอบกับหาวงอาทุนหน่อย
เขาว่าศิลปะประจำถิ่นศิลปินประจำภาคเปีย
ฮะ
ไม่ความว่างานเดือนสิบเรานี้ถ้าเป็นทำให้เตเรก็จัดในวัดในว่า
ถูกต้อง
ถ้าจัดในวัดในว่าประเพณีที่คาดไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นนั่งตะลุงโนราเพลงบอกเรายังมีการละเล่นในเล่นอยู่ในมดลิน
ใช่เลย อ่า ถูกต้อง
นี่หมายความมาเพลงบอกเร็วว่าคำ
มัน
นั่งตะโนราพานมาเร็ว
บ้านแล้ว
อันนี้โนรามาเล่นนั่งลุง
นี่นุยมาเล่นนั่งลุงไอ้มากรอบนี่ก็
เออ
ตุงตลาดก็จัดตุกปีแหลกเอียดเอียดนี่ก็จัดทีมงานวัด
นี่มาเลยก็จัดเรียบร้อย
เออมีจริงจ้ามามุนมีหมดเลย
มีหมดเลยตั้งแต่แรกกันมีจิงจามามุนมีจิงจามามุนเรียบร้อยนี่นายโยอ่ะนายโย
เออ โอ้ยังรถจริงกันเลยไรลุยสเม็ด
เออเผื่อเน้นเลี้ยวรถ
หนูหนูไวคิงไวคิงไวคิง
แต่แรกจิงจามามุน
เออ
นายโยวันจิงจารถมุนเร็วเออนะเฮ้ร้องเพลงคว้าก็ต่อเดียวก่อนจะพบกับอาทุนหน่อยร้องเพลงให้ผีเขาควังสักเพลงเพื่อก็ติดต่อไปรวมวงเออ
เออ โอ้ได้ เพลงอะไรดีนะ
ร้องเพลงเดียวปลอปลอปันนี้ตาเพลงเดียวช่วยกันทำมากินได้ไม่ความมาร้อยต่างคนเล่นร้อยต่างคนเล่เลย
อ๋อ
อืม
อ๋อเพลงนู่นเพลงไม่หลาสุดเลย
เพลงลาลุดเลยเพลงลาสุด
กล้องหนาพึ่ง
ปึงน้อย
ปุ่มพวง
อ่าไม่ไม่บาก็สามสิบว่าปีแล้วที่ไม่มี
และนี่ก็โรจักกันเป้
เออเพลงไงได้เพลงไงได้
สนาสังแควน
โอ้ ตึงแล้วไอ้คนแรกก็ช่วยปลื้อ
กำเดียว
คำเดียวคือ
เออ
ในยกตัวอย่างยกตัวอย่างไงแม่ก็กวาง
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างเนอะพี่เนอะ อะไร
เฮ้ อะไรอะไร
อะไรอะไร
ปันนี้ปันนี้เราตกลงกันนะพอลุงนะต่อเดียวได้เลยอารุ่นหน่อยต่อเดียวได้เลยอารุ่นหน่อยก่อนเตปีนองอีครับก่อนเตปีนองอีพอบครับอาวงดนตรี
เฮ้ เฮ้
ต้นช่วยกันเฮ้านะต่อเดียวนะ
เฮ้ยิกดิ
ต้นช่วยกันเฮ้าเพราะว่าหากมีเวลามาเยี่ยมมานาบ้างเนอะพี่เด้อต้นต้นช่วยกันเฮ้าไอ้มันดังๆหน่อยเดียวนะเรารวมกันรวมกันนุกรวมกันร้อยกันเออเอาเอาไอ้เตอขึ้น
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างเนอะพี่เนอะ อย่ามัวไปเหอแสงไปในเมืองบางครั้ง
ลาลา
อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตังแล้ว ได้กินไข่ดาวสดสดข้าวข้าว ฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงคู่ จะสาวงามทรงอย่าไปลองตามัวไปคว้ามามัว ระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมา ป่ามีพ่อของพี่บนหา เมื่อไร พี่จะกลับบ้านนา ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม
พร้อมพร้อมพร้อม
หากพี่กลับนาซื้อผ้าตัดนาฝากน้องบ้างเด้อ อย่าให้คอยเกิดนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับมายามน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้สวยเกิน ขอบคุณค่ะ ปันนี้ว่า
อืม
เดี๋ยวให้น้องบ่าวโชว์น้ำเสียงสักนิด
โอเคโอเค
เออให้โนราเนี่ยก่อนได้ฝากน้ำเสียงกับพ่อแม่พี่น้องชาวตรงตลาดสักนิด
เออ อ่าจ่ายเนี่ยเนี่ย
ก่อนที่จะพบวงอาชุนหน่อย
ปอนจะปบวงอาสู้หน่อยนะครับนะ
อ่ะกรอนซี่กรอนทุก
แล้ว เออแล้วพอปรบเสียงปรบมือฟังเสียงปรบมือก็เชื่อตื้อนะว่าพัน
โอ้ตบมือโนเชื่อถือว่าพา
เห็นเสียงปรบมือได้ยินเสียงปรบมือก็เชื่อถือนะว่าพ
เออเสียงตบมือน่าเชื่อถือว่าพาน
ัน ห่วงอาสู้หน่อยตอนเดียวไม่ ไม่นั่งคอยกันไม่นาน
เออวงอาสุนน้อยก็หนังคอยกันไม่นาน
เลกอาสู้หน่อยอาสู้หน่อยไม่นั่งคอยกันไม่นาน
เอออาสุนน้อยแม่หนังคอยกันไม่นาน
ขอขอบคุณทุกท่านและที่ในพันก้าวมา
เออขอบคุณทุกท่านนะที่ผ่านเข้ามา
ประเพณีบุญวันศาสนาประกาศไว้
เออวันศาสนาประกาศไว้
และชนตุกนาทีมานะทุกคนที่มาก็นั่งตารอคอย
เออทุกคนที่มานะนั่งหน้ารอคอย
แล้วบางคนนั่งควังเจ้าจะนั่งว่ารอย
เออนั่งควงเจ้าจะนั่งวารอย
แล้วยับนิดจิตน้อยก็คอยคอยมาฟัง
เออน้องเอ๋ยนะคอยคอยมาฟัง
แต่ผมซากลัวเสียหนักหน้า
หนักหน้า
มาซากลัวเสียหนักหน้า กลัวพี่น้องนินทาตีหลังเม
เออน้องเอ๋ยหนักหน้ากลัวพี่น้องนินทาตามหลัง
นา พอใส่หมวกนางควางร้อยมังไม้ละพอ
เออนางควงร้อยมังไม้เหล่าพอ
อารมณ์ทิมเสียงดีเศร้านี้มันอรอ
เออเสียงดีจากนี้มันอรอ
รงติบเศร้าเสียงดีต้นว่าจริงไหมมาเศร้านี้มันอรอ
เออเสียงดีพี่เอ้ยอรอ
แต่ควันใจไม่พอควันใจไม่พอรับรองไม่ต่อใจ
เออแม่พอรับรองไม่ท้อใจ
พอบุญซาเดือนสิบรุ่งทิพมาไหม
เออเดือนสิบนา รุ่งทิพย์มาไหม
ก็ไม่ออกไม่ใจก็มิดไม่นะที่มา
เอออกใจนะมิดไม่นะที่มา
แต่ว่าแต่ก่อนสิบางที่ตกแล้วผมจะยิ้มกลอนออกยกมาดีวะ
เออผมจะหยิบกลอนหกขึ้นมาดีว่าผมจะหยิบกลอนหกมาดีว่า
แล้วก็ประคุณทุกทานหน้าที่ผ่านมาขอให้คุณพระก็มาคุมภัย
เราก็ให้คุณพระนะมาคุมภัยมาคุมภัยนะพี่นะมาคุมภัย
แล้วการสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมืองนครศรีธรรมราชกาถึงประธานศาสตร์พรไซ
เออกาถึงพระธาตุมาธาตุพรไสจะกาถึงนะพระธาตุธาตุพรไส
พร้อมตั้งศาลหลักเมืองที่ลือเลืองไกลห่ออุ้มคุมภัยไปทุกค
ก็คุมภัยไปทุกคนมาโอมคุมภัยไปทุกคน
น แล้วนี่ว่าก้อนบุญลือยกมือไหว้ หวังว่าคงได้รับชายกันอีกค
หวังว่าคงได้รับใจกันอีกคน
น
คงได้รับใช้ กันอีกคนนะ
ลาพี่ลาน้องลาแล้วแม่เออแต่ไม่ใช่ลาลับมากับนิพนธ์นั่นนะแม่นะ ให้มากล่าวซ้ำดนให้พอใจ
เออมากล่าวซับโดนละนายพอใจ มากล่าวซับโดนนายพอใจ
แล้วอันมาชายกลอนซ้ำแล้วนะมานำกลอนโย
ก็น้องเออกลอนสาม
ก แล้วนะมานำกลอนโยกซามัดโผกให้พ่อไว้พ่อไว้
โอ้จะทิ้งนิ่งน้อยหน่อยทิ้งชาชาชาน้องเอ้ยให้พ่อไว้พ่อไว้
ตาลีลาตารำมันเลิศลำวีไล
เออน้องเออ
มันเลิศลำวีไลใครสนใจคอยรับผ้ารับผ้า
โอ้จะทิ้งนิ่งน้อยถอยทิ้งชาชาชาน้องเอ้ยคอยรับผ้ารับผ้า
ไม่ว่าแกบนหรือว่าแกเบลย
เออแกบน
หรือว่าแกเบลยปอคุณเอ้ยก็ไปหาไปหา
โอ้จะทิ้งนิ่งน้อยก็ถอยทิ้งชาชาชาน้องเอ้ยคอยไปหาไปหา
หรือว่าดำรงโชว์เวทีโนรา
เออว่าโรงโชว์
เวทีโนรานำคานากันไปเลยไปเล
โอ้จะทิ้งนิ่งน้อยก็ถอยทิ้งชาชาชาน้องเอ้ยกันไปเลยไปเลย
ย รำรอนบวชพี่น้องเออหรือพานวดกาย
โอ้น้องเออ
หรือพานวดกายรับลูกชายไปลาวเอ้ยลาวเอ
โอ้จะทิ้งนิ่งน้อยก็ถอยทิ้งชาชาชาน้องเอ้ยไปลาเว้ยลาเว้ย
้ย รับรงทิพมากลาสิบจมเชย
เออก็น้องเออ
มากลาสิบจมเชยเปิดไฟบอกลาวเพราะจะลาวเพลงแท้
เอาเปิดแตรแล้วว่าหน่อยน้อยแตรอ่ะเปิดแตรเลยหน่อยน้อยแตรลูกกูรับไอ้ลงจับลงแตร
อาเพิ่นแต่น้อยน้อยน้อยแต่ มาเที่ยวงานเดินสิพี่น้องเออละรุงทิพรำไว้
เออน้องเออ
รุงทิพรำไว้ฝากยิ่งชายฝากไว้กันแล
โอ้จะทิ้งนิ่งน้อยถอยทิ้งจ้าจ้าจ้าน้องเออ เออแต่
จำปอบนี่ว่าก้อนเด็กรอนปีบูล อันเด็กรอนปีบูลเดี๋ยวพบอาซูนอาซูนหน่อยลาวแล
อ่าก็เปิดแตรแล้วว่าหน่อยน้อยแตรเปิดแตรแล้วว่ หน่อยน้อยเตรลูกคู่รับไอ้ลงจับลงเตร
ตะเล่เรือก็มางามเล่ยามก็พอดี
น้องเออ
เล่ยามพอดีชมดนตรีดนตรีแล้วแม
อามาพุดเตรแล้วว่าหน่อยน้อยเตรพุดเตรแล้วว่าหน่อยน้อยเตรลูกคู่รับไอ้ลงจับลงเตร
่ ก็พอดีพอได้อวยพรพี่น้อง
เออพอไร
อวยพรพี่น้องอย่าได้มันมองกันแล้วนั่นแหละ
อามาพุดเตรแล้วว่าหน่อยน้อยเตร พุดเตรแล้วว่าหน่อยน้อยเตรลูกคู่รับให้ลงจับลงเตร
มีอะไรรับได้ถึงไม่ใช่งานเดือนสิบ
เออน้องเออน้องเออ
ถึงไม่ใช่งานเดือนสิบรับลุงทิพย์กันไปแล้วแหละ
เออก็พุดเตรแล้วว่าหน่อยน้อยเตรพุดเตรแล้วว่าหน่อยน้อยเตรลูกคู่รับให้ลงจับลงเตร
มันพอนี้พอได้พอนายแล้วมึง
เออพอไร
ก็พอนายแล้วมึงถึงเวลาพวกดนตรีแล้วแหละ
อามาพุดเตรแล้วว่าหน่อยน้อยเตรพุดเตรแล้วว่าหน่อยน้อยเตรลูกคู่รับให้ลงจับลงเตร
แล้วความสุขสวัสดีจงมีแก่พ่อแม่ตั้งแต่นี้ชมดนตรีอาดูล